สำหรับอีกพื้นที่หนึ่งนะคะนอกจากที่จะต้องดูแลเรื่องการประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วในเรื่องของการเดินหน้าให้การเยียวยานะคะก็กำลังเดินหน้ากันอย่างเต็มที่แต่ว่าอีกด้านหนึ่งพบรายงานความไม่ชอบมาพากลนะคะที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมพบว่ามีข้อร้องเรียนต้องการให้เข้าไปเยียวยาพื้นที่ไร่นาที่มีความเสียหายถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่คิดเป็นเงิน สามร้อยเจ็ด ล้านบาทค่ะเรื่องนี้ชาวบ้านบอกว่าพบความผิดปกติจากตัวเลขที่ส่งกันออกมานะคะเจ้าหน้าที่บางส่วนกับชาวบ้านก็ร่วมมือกันเพื่อตรวจสอบความผิดปกติในครั้งนี้ค่ะติดตามรายงานจากคุณประลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านดอนแดงตำบลท่าบ่อสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมและชาวบ้านอีกสองรายส่งหนังสือร้องเรียนฉบับนี้ถึงนายอำเภอศรีสงครามขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอและรายชื่อเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาหลังพบว่ารายชื่อของเกษตรกรที่ยื่นขอรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลบางรายไม่มีตัวตนบางรายไม่ได้เป็นเกษตรกรและบางรายแจ้งพื้นที่นาข้าวเสียหายมากกว่าความเป็นจริง
อ๋อตัวอย่างนี้ฮะคือนายสมพรเนี่ย สมพรตอมีทองเนี่ย
ค่ะ
จากข้อมูลจากการแจ้งน้ำท่วมที่ครั้งแรกเนี่ย มันมาแค่สามเก้าสิบสามไร่
แจ้งครั้งแรก
วันที่สี่สิงหาคม
ค่ะ
พอวันที่เก้าสิงหาคม
คือเอกสารตัวนี้
เขียนตัวนี้แจ้งแจ้งอีกรอบหนึ่ง
อ่า
มันโผล่มาเนี่ยสองร้อยเก้าสิบสามไร่เนี่ย
เพิ่มมาสองร้อย
ครับ
อืม ระยะเวลาก็คือห่างกันไม่กี่วัน
แล้วอย่างในสตางค์เนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกข้อมูลไม่มี
ค่ะ
แล้วมาโผล่ตรงรอบสอง
ค่ะ
ไอ้ร้อยกว่าไร่เนี่ย
ค่ะ หนึ่งร้อยสิบเก้าไร่
อ่าตอนแรกมันไม่ท่วมยังไงไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะ
อืมแล้วในในในสตางค์นี้ในความเป็นจริงมีผู้ใหญ่ผู้ผู้ช่วยเห็นไหมว่า
ทีนี้
ทำมาพื้นที่ไหมทำนาไหม
ไม่ได้ทำ
อืม
ทำตรงไหนอะ ชาวบ้านเขาก็รู้กันหมดอะ แจ้งลงทะเบียนนะสามพันกว่า แต่พื้นที่แจ้งอุทกภัยนี้สี่พันเก้า
พอผู้ช่วยเห็นตรงนั้นแล้วผู้ช่วยก็คิดว่าเอ๊ะมันมันมันผิดปกติแล้วล่ะแบบนี้เราเริ่มจากยังไงเราไปตรวจสอบหรือไปดูยังไง
ใช่ครับ คือหนึ่งอะคนในพื้นที่เขารู้กันว่าไอ้คนนั้นทำหรือไม่ทำ ไอ้คนที่ไอ้ที่ทำไม่ทำนะไอ้คนที่ไม่มีตัวตนน่ะ มันก็รู้ว่ามีหรือไม่มีตัวตน เพราะผมเป็นฝ่ายปกครองไงผมรู้ว่ามันอยู่ไหน
ปลัดอาวุโสอำเภอศรีสงครามในฐานะคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติประจำอำเภอเปิดเผยว่าไม่เพียงที่หมู่สามบ้านดอนแดงตำบลท่าบ่อสงครามเท่านั้นที่พบข้อมูลการแจ้งขอรับเงินช่วยเหลือมากผิดปกติ แต่ยังพบอีกหลายตำบลซึ่งเมื่อรวมทั้งเก้าตำบลของอำเภอศรีสงครามแล้วพบว่ามีการแจ้งพื้นที่นาข้าวได้รับความเสียหายทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบห้า ไร่ จากพื้นที่ทำนาทั้งหมดของอำเภอ สองแสนสองหมื่น ไร่หากคูณจำนวนเงินต่อไร่ที่รัฐบาลจะจ่ายไร่ละ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทแล้วเฉพาะอำเภอศรีสงครามจะคิดเป็นเงินที่รัฐต้องจ่ายชดเชยให้เกษตรกรสูงกว่า สามร้อยเจ็ด ล้านบาท
ปีที่แล้วใช้เงินอยู่ที่ประมาณสักตัวเลขกลมๆประมาณสักสี่สิบล้าน แต่ปีนี้ยอดขอรับเงินช่วยเหลือ เกินกว่าสามร้อยล้านบาท พื้นที่ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าไร่เกือบเกือบแสนสี่หมื่นไร่ ก็ เป็นที่มาของการ อยากจะตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วพื้นที่ที่ขอรับเงินช่วยเหลือเนี่ยน้ำท่วมเสียหายสิ้นเชิงจริงหรือไม่ ประกอบกับมีการร้องเรียนจากชาวบ้าน โดยระบุว่ามีผู้ใหญ่บ้านเข้าไปเกี่ยวข้องในการจดพื้นที่ความเสียหายเกินกว่าความเป็นจริง เพื่อที่จะมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันภายหลังนะครับ แล้วก็ยังมีการระบุถึงข้าราชการบางหน่วยงานด้วยซ้ำนะครับ เราก็เลยออกมาสุ่มตรวจนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกมาสุ่มตรวจเองก่อนเราพบว่าข้อร้องเรียนเหล่านั้นเนี่ยมีมูล ที่ พบว่ามีการแจ้งเกินจริงหลายๆพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่น มีหมู่บ้านหนึ่งซึ่งพื้นที่เป็นเป็นสวนยางเป็นส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างสูง แจ้งขอรับความช่วยเหลือมาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่นะครับ แต่เมื่อลงไปตรวจสอบลงไปคาดคั้นว่า ให้ปรับแก้ตัวเลขให้ตรงตามความเป็นจริง ถ้าหากยังยืนยันตัวเลขเดิมเมื่อตรวจสอบพบว่าเป็นการแจ้งเท็จก็จะดำเนินคดี จาก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ก็เหลือ หกร้อยสี่ ไร่ ลดไปได้เกือบพันไร่ขนาดนี่หนึ่งหมู่บ้านหมู่บ้านเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังทราบข้อมูลว่ายังมีอีกหลายๆพื้นที่ที่เป็นลักษณะเดียวกัน
เมื่อพบข้อมูลที่มีความผิดปกติและมีผู้ทำหนังสือร้องเรียนขณะนี้ทางอำเภอจึงชะลอการขอรับเงินและอยู่ระหว่างการให้แต่ละตำบลกลับไปสำรวจพื้นที่และแจ้งข้อมูลกลับมาอีกครั้งโดยออกเป็นแบบฟอร์มให้เกษตรกรรับรองข้อมูลของตนเองว่าเป็นความจริง
ดังนั้นทางอำเภอเราก็เลยทำเอกสารให้เกษตรกรที่มาขอรับเงินแต่ละคนเนี่ย รับรองข้อมูลของตนเองว่าทำนาจริงกี่ไร่ น้ำท่วมเสียหายสิ้นเชิงกี่ไร่ แล้วในเอกสารนั้นเนี่ยก็ยืนยันด้วยว่า ผู้แจ้งเนี่ยทราบดีว่าการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานเป็นความผิดอาญานะครับ เพราะว่าการแจ้งความเท็จครั้งนี้ เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือจากทางราชการนะครับ มันก็เข้าข่ายเป็นการทุจริตเงินหลวงนั่นแหละ
การสำรวจพื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลแต่ละอำเภอผู้นำท้องถิ่นเช่นผู้ใหญ่บ้านจะเป็นผู้สำรวจความเสียหายของลูกบ้านและมีเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอเป็นผู้รวบรวมข้อมูลและลงนามให้การรับรองร่วมกับข้าราชการอีกหลายส่วนที่เป็นคณะกรรมการโดยรายชื่อทั้งหมดจะถูกส่งให้นายอำเภอในฐานะประธานคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติประจำอำเภอก่อนที่จะส่งให้ทางจังหวัดพิจารณาและเสนอขอรับเงิน เมื่อการสำรวจความเสียหายมีขั้นตอนและผู้รับผิดชอบเป็นลำดับขั้นชัดเจนแต่กลับพบข้อมูลที่สอกเขาว่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้นจึงต้องจับตามองว่าเรื่องนี้จะเป็นเพียงความผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดหรือเป็นการร่วมมือกันของคนหลายกลุ่มจงใจแจ้งข้อมูลเท็จเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากเงินก้อนนี้และหากเป็นเช่นนั้นใครบ้างมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้วรลักษณ์อิสรางกุลณอยุธยาไทย พี บี เอส รายงาน